สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการลบไฟล์ขยะบน เฟสบุ๊ค ของเรานะครับ เพิ่มหน่วยความจำแล้วก็เพิ่มการทำงานของ Facebook นะครับ แก้ปัญหาเฟซเด้งออก Messenger เด้งออกนะครับผมวิธีการทำนะครับ วิธีการลบไฟล์ขยะของ Facebook ไม่ยากเลยครับก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ใช้ Oppo นะครับ เหมือนผมนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่ไอคอน Facebook แบบนี้นะครับ แล้วก็นิ้วจิ้มค้างไว้ครับ แล้วก็จะเด้งแบบนี้มาให้คุณผู้ชมมาที่ข้อมูลแอปนะครับ อ่า ก็จะมาเจอตรงนี้ก็เข้ามาตรงนี้เสร็จก็มาที่การใช้งานเนื้อที่การจัดเก็บนะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ใช้อ่ายี่ห้ออื่นนะครับ รุ่นอื่นก็มาที่การตั้งค่าครับผม ทุกรุ่นจะมีแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าเกี่ยวกับแอป หรือแอป หรือการจัดการแอปนะครับ ของผมเป็นการจัดการแอปนะครับ ของคุณผู้ชมที่ใช้ค่ายอื่นนะครับ รุ่นอื่นยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นแอป การจัดการแอปอะไรแบบนี้ครับ ให้หาดีๆครับ หาคำว่าแอปนะครับแล้วคลิกเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาหา Facebook นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมมาที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลครับ อ่า พอคุณผู้ชมมาตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมจะเจอคำว่า cache นะครับผม cache นะครับ คือไฟล์ขยะที่เราเล่นเฟซอยู่นะครับ เช่นเราเล่นไปสัก สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์หรือ หนึ่ง เดือนนะครับ เขาก็จะมีไฟล์ขยะเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับจะทำให้พื้นที่จัดเก็บของเราเต็มได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เราใช้ Facebook แบบหน่วงแล้วก็เด้งออกบ่อยนะครับ ที่เป็นกันบ่อยนะครับ วิธีการนะครับง่ายๆเลยคือล้างนะครับ กดล้างแคชนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถล้างไฟล์ขยะ Facebook เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราก็ไปทำที่ Messenger ด้วยนะครับ Messenger ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับ เป็นแอปที่ sync นะครับ เชื่อมกับ Facebook นะครับ เขาไม่ได้เป็นแอปเดียวกันนะครับ เขาเป็นอีกแอปหนึ่ง แต่เขา sync กันนะครับ ก็ให้เรามาที่ Messenger แล้วก็มาที่เนื้อที่เก็บนะครับ การใช้เนื้อที่เก็บแล้วก็ล้าง cache นะครับ cache ผมจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าผมล้างบ่อยนะครับ อันนี้ก็เลยมาสอนให้คุณผู้ชมดูนะครับผม อ่า โอเค หลังจากที่เราล้างไฟล์ cache แล้วนะครับ ผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับ คือให้คุณผู้ชมมาที่ Play Store ครับ แล้วให้คุณผู้ชม search นะครับ Messenger อ่า นะครับ จะเจอคำว่า Messenger ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมขึ้นแบบผมนะครับ แสดงว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนขึ้นคำว่าอัปเดตให้คุณผู้ชมกดอัปเดตทันทีเลยนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ Messenger ของคุณผู้ชมมีปัญหาบ่อยเด้งออกบ่อย โทรไม่มาโทรแล้วสายหลุดเองอย่างเงี้ยครับ เกิดจากการอัปเดตนะครับ ถ้าเราไม่อัปเดตนะครับ เป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ แล้วคราวนี้ Messenger เขาอัปเดตไปเวอร์ชันใหม่กว่านั้น นะครับ การที่เราใช้เวอร์ชันเก่าจะมีปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่าเขาไม่ได้สนับสนุนแล้วนะครับ เวอร์ชันเก่าเราต้องอัพเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชันใหม่ดีกว่าเวอร์ชันเก่าแน่นอนนะครับ แต่บางครั้งก็อาจจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเขาก็จะมีตัวใหม่ออกมาเร็วขึ้นนะครับ ถ้ามี feedback ไม่ดีนะครับ อันนี้แนะนำให้อัปเดตนะครับ แล้วก็ Facebook ก็เหมือนกันครับ Facebook ก็อัปเดตเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้ามีอัปเดตกดอัปเดตนะครับ ผมก็จะช่วยแก้ปัญหานะครับ Facebook ค้าง Facebook อืดนะครับ Facebook เด้งออกเอง หยุดการทำงานเองนะครับ แล้วก็การล้างไฟล์ cache ก็เพิ่มหน่วยความจำให้เราด้วยนะครับ นะครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ basic เลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถทำได้กันเองง่าย ๆเลยครับ ก็คุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่เพิ่งเคยมาล้างไฟล์ cache หรือเพิ่งมาอัปเดตครับ แนะนำให้ทำประมาณ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์หรือ หนึ่ง เดือนก็ได้นะครับ แต่ขอไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ไฟล์ขยะมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราใช้งานไปนะครับ เบื้องหลังการทำงานเขาก็จะมีไฟล์ขยะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชมต้องหมั่นทำแบบนี้ทุกแอปนะครับ ถ้าเราใช้มือถือไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตนะครับ ต่อให้ใหม่ขนาดไหนนะครับ ถ้าเราไม่เคยล้างไฟล์ cache เลย เครื่องจะอืด ความจำอยู่ๆมันก็เต็มทั้งๆที่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมายนะครับ อันนี้คือเหตุผลนะครับ จริงๆ เครื่องเราไม่ได้มีปัญหาหรอกครับ มันมีปัญหาเฉพาะที่เราใช้ไปนานๆ มันจะเก็บสะสมเอาไว้นะครับ อันนี้ก็บอกเป็นความรู้แล้วก็เทคนิคเอาไว้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ทราบเนาะ โอเคครับผม คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ ส่วนคลิปวันหน้านะครับ ทาง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้อยากให้ผมนะครับ หรือคลิปวันหน้าอยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ